สวัสดีครับญาติมิตรและ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันที่ 6 มีนา 63 นะครับ เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับ ก็มาดูบ่อน้ำนะครับ ยังไม่มีน้ำ แต่ว่าฝนก็ตกมา ฝนตกรินนะครับ จะทำให้ดิน ชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ต้นไม้ก็คงจะ ได้รับน้ำมา ก็สังเกตจาก พยุงนะครับ ต้นพยุงก็จะแตกยอดนะครับ แตกยอดเขียวงามเลยนะครับ ต้นไม้ ก็คงจะชอบฝนใหม่นะครับ ก็ อากาศเย็นสบายนะครับ อยู่รอบๆนะครับ ในพื้นที่นี้ก็ฝนก็ ตกไม่หนักนะครับ ตกพอ น่าจะ ตกน้อยกว่าในเมืองนะครับสำหรับในเมืองตัวเมืองกาฬสินธุ์ก็ตกพอสมควรนะครับ ที่ทุ่งนานี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คาดว่า น่าจะตกปลอยๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ต้อง จริงจังก็คงจะเป็นหน้าฝนนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ น่าจะได้เลิกเอากล้วยมาแล้วนะครับ กล้วยมาปลูก ตามแนวคันสะนี้นะครับ เป็นการเริ่มต้น นะครับ เริ่ม มีงานไปเรื่อยๆนะครับ ต่อยอดจากการขุดสระนะครับ สลัดต้นไม้ก็สลัดใบนะครับ ต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่นี้ประมาณ 4 ปีนะครับ ต้นเท่าขาแล้วนะครับ แป๊บเดียว กล้วยที่มาลงก่อนก็ยังไม่ตายนะครับ ยังทนได้ กล้วยนำนะครับ ส่วนที่เป็นยางนา ยางนานี้ก็คงจะ กู่ไม่กลับแล้วนะครับ ตัวนี้ ลำต้นแห้งไปหมดแล้วนะครับ ก็คงจะต้องมาปลูกซ่อมใหม่นะครับ ก็มีหลายต้นที่ยังมีใบเขียวๆให้เห็นอยู่นะครับ ก็ ทำร้อยรอดสัก 50 เกิน 50 อยู่นะครับ ประมาณ 70% ซ่อมประมาณ 30 งานก็น้อยลงนะครับ จริงๆครับ ไม่ได้ เสียหายทั้งหมดนะครับ ดินก็นิ่มนะครับ นิ่มมาก โอ้มีน้ำขังอยู่นิดนึงนะครับ มุมนี้นะครับ จะมีน้ำนิดเดียวนะครับถ้าตก แรงๆหน่อยก็คงจะโอเคเลยนะครับ เนี่ยมีน้ำ ขัง พอได้เห็นนะครับตัวนี้น้ำ มีน้ำมาก็นั่นได้เลยนะครับนี่ สังเกตว่า น้ำฝนที่มันยัง ติดอยู่ก้นบ่อนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ โอ้เห็นน้ำก็ชื่นใจแล้วครับพี่น้อง ดูต่อนะครับ ตาม ฟ้าก็สลัวสลัวนะครับ แดด ประมาณนะครับพอประมาณนะครับ ก็ดูกันต่อไปครับผมสวัสดีสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ